แก้ปัญหาผมร่วงผมบางหัวล้านได้จริงจากประสบการณ์ตรงของเภสัชกร ยืนยันผลลัพธ์จริงงานวิจัยระดับโลกพรพัฒน์การันตีเลยค่ะว่าไม่มีผลข้างเคียงต่อตับและไตและไม่ว่าคุณจะผมร่วงจากสาเหตุใดก็ตามนะคะ ตัวนี้จัดการได้อย่างแน่นอนค่ะ นอกจากสารสกัดสรรมาอย่างดีเป็นสารที่เรียกว่าชั้นนำในระดับโลกมาจากงานวิจัยของคณะเภสัชมหาวิทยาลัยเมเปิลประเทศอิตาลีแล้วเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าพอเราได้สูตรที่ดีแล้วที่เรามีการทำการทดลองในระดับเซลล์ โดยมีคณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะเป็นที่ปรึกษาที่เราเพิ่งเซ็น เอ็ม โอ ยู ไปเนี่ยรวมความน่าเชื่อถือโดยทีมผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในวงการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมายาวนานกว่า สิบ ปี อีกสิ่งที่ทำให้ทุกคนมั่นใจก็คือ Alosol นะคะ มีอย.ถูกต้องตามกฎหมาย มีมาตรฐานการผลิต และยังได้รับรองการผลิตทั้ง จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน ควบคุมปริมาณสารสำคัญ Pharmaceutical Grade มาตรฐานการผลิตระดับเดียวกับการผลิตยา ผ่านการควบคุมคุณภาพระดับสากล Alosol หยุดผมร่วง เพิ่มผมหนา รากผมแข็งแรง ผลลัพธ์จริงงานวิจัยระดับโลก เพียงแค่เช้า หนึ่ง เม็ด เย็น หนึ่ง เม็ด เป็นสูตรที่ดีที่สุดสำหรับจัดการปัญหาผมร่วงทุกสาเหตุอย่างแน่นอนค่ะ